สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดทุบของสุ่ม random บนเกาะลอยฟ้าในตอนที่ สอง กันต่อนะคะ ก็คลิปนี้ค่ะ เราก็จะเริ่มออกสำรวจเกาะอื่นๆกันต่อเนาะ โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราไปกันเลยจ้าฮานี่พี่เคน วันนี้เราจะไปเกาะไหนกันต่อดีอะ
ฮะก่อนนั้นนะน้องนาหรือเปล่าอ่ะ
ไม่มี
เอาเหรอ <laughs> เกาะไม้ไผ่ดีไหมอ้อมจะถึงอยู่แล้วอ่ะ
อันนั้นตั้งเกาะกันเองนะ
<laughs>
เฮ้ยพี่เคนเขาไปดูมาแล้วนะใน bedrock อะมันมีเจ้าหมาป่าสีแดงด้วยนะ
อ๋อจริงดิ
อ่ามาจากใน Nether ละมั้ง
โอ้โหไม่น่ามันแดงแป๊ดขนาดนี้ตกลาวามาปะเนี่ย
เฮ้ยพี่เคนส้มหล่นได้รองเท้าเกาะ Netherite
ฮะจริงดิอะไรกันเพิ่งมาเองนะเนี่ย
<laughs> เอ้ยขอบอกว่าส้มหล่นดวงดีนะ
อ้อมโกหกอ่ะได้รองเท้าไม่เห็นได้ส้มเลย
<laughs> เอ้ยได้จะครบชุดแล้วนะ
อุ้ยได้ฉาจุงพี่เคนยังไม่ได้เลย
<laughs> เอ้ยพี่เคนก็ต้องทุบดิหาอะไรมาทุบอ่ะ
โอ้เดี๋ยวต้องไปแย่งทุบหน่อยละ
โอเคตอนนี้นะคะขอเวลาทุบหินก่อนเนาะก็ตอนนี้นะคะเราต้องหาพวกบล็อกต่างๆนะคะต่อไปเกาะอื่นเนาะวันนี้นะคะกะว่าจะไปสำรวจเกาะข้างๆกันต่อนะ
ใช่แล้ว เพราะฉะนั้นของที่สำคัญที่สุดตอนนี้ก็คือพวกบล็อกนี่แหละ
เราไปเกาะไหนดีอะตกลงอะ
เกาะไม้ไผ่ไงพี่เคนอยากไปดูพ่อแม่แพนด้าจะไปฟ้องพ่อแม่แพนด้าซะหน่อยว่าอ้อมแบบพาลูกเขาอะตีลังกาตกหน้าผาไปเลย
อ๋อ เอ้ยพ่อแม่ของมันก็จะตกก็ได้นะ
<laughs> น่าดิ น่าสงสารจุงเบย
เพราะว่าพ่อแม่ของมันเนี่ยก็ชอบตีลังกาเหมือนกันโอเคค่ะตอนนี้เราได้กล่องใหม่มาละเก็บของในกล่องกันเนาะ
เฮ้ยอ้อมมืดแล้วมืดแล้วนอนกันดีกว่าเร็วเข้าเดี๋ยวซอมบี้มา
มานอนเอาแรงกันก่อนนะ
ชะแวบ ฮ่าสบายจัง
มีแมวอยู่บนหัวด้วย
<laughs> ระวังมันอือใส่นะ
<laughs> ไหนตัวที่บ้านใช่เปล่า
<laughs> ใช่เลย
โอเคเดี๋ยวขอทุบหินต่ออีกนิดหน่อยนะอ๋อปุ่มมาทำอย่างเนี่ยเออเฮ้ยบล็อกไม้ขอบอกว่าเกลือเฮ้ยรวงผึ้ง <laughs> ฮ่าได้ปีกด้วย
หาจริงดิ
อ๋อได้ปีกแล้ว
โอ้ดีจุงแต่จะบินไปไหนอะอ้อมข้างล่างนี่บินไปไม่ได้ขึ้นเลยนะลาก่อยนะของหมดตัวนะ
แบบว่าหาที่ลงจอดไม่เจอนะ
<laughs> เฮ้ยอ้อมเอาดวงดีๆนะไม่ใช่ว่าเอาดวงไปใช้กับ lucky block เมื่อวานหมดแล้วนะ
เอ้ยแต้มบุญหมดแล้วอ่ะ
เฮ้ยงานงอกแล้วไหมล่ะ
เอ้ยแต่ว่าได้บล็อกไม้มาเพิ่มแล้วนะ hopper ก็ได้มาแล้ว
โอ้ยจะต่อทางได้ถึงไหมเนี่ยวันนี้
เก็บไว้ก่อนนะแบบว่าแป๊บนึงนะของมันก็เต็มตัวแล้วอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนตอนนี้ได้หมวกเกราะของ Netherite มาแล้ว
หาจริงดิโอ้แป๊บเดียวเองขาดแค่เสื้อเท่านั้น
ใช่ขาดแค่เสื้อกับดาบ
โอ้ยไม่ได้ซ้ำๆบ้างเลยอ่ะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเจอน้องเต่าลูกเต่า
ฮะไหนไหนไหนโอ้โหตัวนิดเดียว
เอ้ย ลูกเต่าทะเลเดี๋ยวมันจะตายซะก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องเต่าจะเข้าลาวาแล้วอ้อม <laughs> เข้ามาเร็ว
เดี๋ยวก่อนนะต้องอุดไว้ก่อนเนาะ
โอเคโอเคแล้วเราจะเลี้ยงไว้ด้วยเหรอเนี่ย
โอเคเดี๋ยวจะอยู่ไม่ทันโตนะเฮ้ยก็ให้มันเดินไปเดินมาแถวนี้นี่แหละเฮ้ยเดี๋ยวก่อนพี่เคนเดี๋ยวก่อนตอนนี้เขาได้ขวาน Netherite มาแล้ว
โอ้ว้าวจริงดิสุดยอด
ก็คนมันดวงดีอะนะมัน random ได้อะนะ
เออเดี๋ยวจะคอยดูจะดวงดีหรือดวงกลัวกันแน่นะ
ก็แบบว่ามันสุ่มได้อะเนาะ <laughs> เดี๋ยวกันนะขอเวลาทุบหินก่อนเฮ้ยหม้อเหล็กพี่เคนเดี๋ยวเอาไว้ใส่น้ำ
โอเคโอเค
เอาไว้ตรงไหนดีอะเอาตรงนี้ปะ
ไปตรงไหนก็ได้อ้อมโอ้โหสูงไปไหมเนี่ยตรงไหนก็ได้ไม่ใช่ตรงนั้น
เอ้ยมันทุบไปได้แล้ว ถ้ามันทุบของมันจะเปลี่ยน
โอ้ไม
เดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำลงไปดีกว่าเนาะขี้เกียจรอฝนตกแล้วว่ะ
่ อ่าคราวนี้แหละเราก็มีน้ำใช้ตลอดชาติแล้ว
<laughs> เอ้ยเดี๋ยวก่อนน้ำยังไม่สำคัญตอนนี้สำคัญที่ต้องการบล็อก เราต้องการจอบล็อกเนี่ยต่อไปเกาะต่อไป ฮะเกลือ เกลืออีกแล้ว
เป็นไงบ้างอะเตียงมีตั้งเยอะ
<laughs> ทำไมเตียงมันเยอะจุง <laughs> ได้แต่เตียงอะดูดิ
ได้อะไรดีๆบ้างไหมเนี่ย
โอ้โห
โอ้ไม
บล็อกเพียบเลย
่
เฮ้ย เราน่าจะมีบล็อกพอนะพี่เคน
โอเคโอเคลองดูดิถึงไหมอะ
ฮ่าได้กล่อง shulker box มาอีกแล้ว
โอเคเลยตอนนี้ต้องการกล่องอย่างแรงเลยนะเพราะว่าเราโยนของทิ้งอ่ะมันก็กลายเป็นอย่างอื่นนะมันก็เด้งกลับเข้าตัวอีกอ่ะ
ใช่พอเวลาโยนของให้กันของมันก็เปลี่ยนอีกอะโอเค ตอนนี้นะคะ เราก็จะต่อบล็อกเนี่ยไปเกาะต่อไปกันดีกว่าเนาะ
ไปเลยไปเลยถึงก็เรียกด้วยนะอย่าตกไปตายนะอ้อมของหายหมดตัวเลยนะเนี่ย
ตกลงว่าจะไปเกาะไม้ไผ่ใช่ปะ
ใช่แล้ว
โอเคกำลังไปเนาะ
อีกนิดนึงอีกนิดนึงตรงไปเลยตรงไปเลยเลยแล้วจะบอก
เกือบถึงแล้วเกือบถึงแล้ว
ไปเลยไปเลย
ฮ่าถึงแล้วพี่เคน อืม โอเคเขายังชั่วหน่อยหวัดดีน้องแพนด้า
โอ้โหอยู่กันเป็นคู่เลยนี่นี่พ่อแม่แพนด้าครับมันก่อนอ้อมมาแกล้งน้องแพนด้ากลิ้งตกเหวไปเลย
<laughs> เอ้ย น้องขมวนหน้าลงไปเอง ดิ่งพระสุธาลงไปเองนะ
เฮ้ยอ้อมเดี๋ยวก่อนนะบล็อกหล่นมาจากไหนเนี่ย
นี่ไง ทุบไม้ไผ่ไง ได้ทีละบล็อกเลย
หาจริงนี่โอ้โห
อ๋อ เฮ้ยพี่เคนเขานึกออกแล้วอะ
ฮะทำไมหรอ
เราฟาร์มไม้ไผ่กันดีปะ
โอ้สุดยอดเลยอะตอนแรกพี่เคนนึกว่ามันจะหล่นมาเป็นไม้ไผ่ธรรมดาเนี่ย
เฮ้ย ไม่ ดูดิ ข้อหนึ่งก็ได้ของอย่างหนึ่งเลยนะ
โอ้ดูดิน้องกงน้องแกะเต็มไปหมดเลย
<laughs> อู้แป๊บนึงได้ของเพียบแล้วอะ
เฮ้ยอ้อมงั้นเราไม่ต้องมานั่งขุดหินกันแล้วล่ะเรามาปลูกไม้ไผ่กันดีกว่าแต่ว่าจะปลูกที่ไหนดีอะ
เฮ้ย ขอบอกว่าคุ้มนะ แต่ต้องรีบมาเก็บของนะ ไม่งั้นของมันจะแรนดอมเป็นอย่างอื่นเนาะ
หรือไม่ก็หายไปเลยดิ
ใช่
นู่นอ้อมข้างล่างดีป่ะที่ใหญ่ดีอะ
ฮะดีเลยพี่เคน เราจะใช้พื้นที่ตรงนั้นนะคะ เป็นที่ฟาร์มไม้ไผ่ของเรากันดีกว่าเนาะ พื้นที่มันน่าจะกว้างกว่านะคะ
โอเคได้เวลาถางต้นไม้กันแล้ว
โอเค เราจะต้องถางป่าตรงนี้กันก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะอ้อมลงได้แล้วจะขึ้นไง
เอ้ย เดี๋ยวต่อขึ้นไป
ฮะต้องสูงขนาดนี้นะ
อันหน้านิดหน่อยนะ เดี๋ยวเขาจะค่อยๆต่อขึ้นไปให้
โอ้โหดูท่าแล้วไม่ค่อยนิดหน่อยเนี่ย <laughs> ถ้าจะงานช้างเลยเนี่ย
<laughs> เฮ้ย เรามีบล็อกเหลือ โอเค แป๊บนึงนะ เดี๋ยวขอรวบรวมบล็อกก่อน
แต่ว่านะตอนนี้เราจะมีบล็อกใช้ยันชาติหน้าแล้วนะเนี่ย
เอาละค่ะ เราจะค่อยๆต่อบล็อกให้สูงขึ้นไปเนาะ เป็นขั้นบันไดขึ้นไปนะคะ
อือหือปีไหนจะถึงนะเนี่ย
โอเค จะถึงแล้ว
เฮ้ยเลยไม่ใช่ถึง
<laughs> มาถึงแล้วพี่เคน
<laughs> ฮะเดี๋ยวก่อนมันไม่เลยแล้วอ้อม
แต่มันก็จะไปโยงไปโยงมานิดนึงนะ <laughs> เนื่องจากบล็อกไม่พอนะ
เดี๋ยวก่อนไม่ดีมั้ง
โอเค ได้แค่นี้ก็ดีแล้วแหละ พอมีทางเดินอยู่บ้างเนาะ
คราวนี้แหละเราก็จะมาทำฟาร์มไม้ไผ่ได้แล้วล่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน นี่พี่เคน เรา random ได้ดาบ netherite แล้ว
หาจริงดิแล้วแต่เมื่อไหร่อ่ะ
เอ้ย ได้เมื่อกี้เองอะ
โอ้สุดยอด
เอ้ย พี่เคน ดวงเริ่มมาแล้ว
ฮ่าเดี๋ยวก็ดวงหมดแล้วแหละ
เอ้ย อย่างน้อยก็เหลือเสื้อปะ
ขาดอีกแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นแต่ว่าแต่ว่านะอ้อมตั้งแต่เล่นมายังไม่ได้ฟันใครเลยเนี่ย
เอ้ยอย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่งฟันของยังไม่พร้อม
โอ้ต้นไม้ตั้งสูงแน่โอ้ยกว่าจะตอกได้ไป
เดี๋ยวเราจะต้องแบบว่าตอกไม้ออกให้หมดอะคะ
เริ่มปฏิบัติการตัดต้นไม้ได้
ตัดให้หมดเลยเนาะ
เราก็ต้องมานั่งปรับหน้าดินด้วยเนาะให้มันเรียบหน่อยเราจะได้ปลูกต้นไม้ไผ่ได้
โอ้โหแป๊บเดียวของเต็มตัวอีกแล้วอะ
<laughs> เออดีเหมือนกันเนอะทุกอย่างเลยนะเป็นบล็อกเนี่ยได้ของทุกอย่างเลยอะ
ยกเว้นพุ่มไม้นะมันตีมันก็ไม่ได้อะไรอะ
เฮ้ยมันใช้เปอร์เซ็นต์ความน่าจะเป็นที่เราจะได้ sapling ต่างหากเล่า
อ๋อถ้าไม่ได้ sapling หรือ stick มันก็จะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นให้แทนใช่ปะ
มันก็จะเกลือไงมันจะลม
<laughs> เอ้ยมันเกลือก็ดีนะรู้สึกว่าของเต็มตัวแล้วอะโอเคจะถางดินตรงนี้ก่อนนะคะ
มามาไถเลยไถเลยโอเคเอาให้ร่วงเลยนะตรงนี้เนาะบางทีต้นหญ้ามันก็ drop มาเป็นบล็อกเลยนะเนี่ยโอ้โหดูดิทุบดินละอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลย
อะไรเอาให้ร่วงเหรอเอาให้คนร่วงลงไปเลยปะ
เอาให้อ้อมหน่อยร่วง
<laughs> โอเคเดี๋ยวเขาปลูกไม้ไผ่แล้วนะ
โอ้ว้าว
ฝากเก็บของเลยนะเอ้ยเสื้อเกราะเพชรไอ้พี่เคนน้องหมาสีแดงออกมาอีกแล้วอ่ะน้องหมาจาก
อือหือจะเก็บไม่ทันเนี่ย เนาะ
Nether อ่ะ
เฮ้ยตอนแรกนึกว่าหายากอะตอนนี้มาเต็มเลย
ตอนนี้เหลือเฟือมากเลยอ่ะ
โอ้เอาดูดิของอยู่ไม่กี่วิไงมันหายไปแล้วอะ
แต่ว่าเราต้องการเพชรรู้สึกว่าเพชรจะ drop น้อยเนาะเฮ้ยแต่อย่างน้อยเราก็ได้ netherite มานะพี่เคน
เฮ้ยไม่เป็นไรตอนนี้ได้แล้วก็เอาข้างนั้นอะ
เฮ้ยลูกชาวบ้านเดี๋ยวรอให้มันโตก่อนเนาะ
โอ้อ้อมถ้าเราจะได้บล็อกเยอะขนาดเนี้ยเราต่อไปเกาะชาวบ้านเลยดีป่ะ
อืมก็ดีนะวันนี้ไปเกาะชาวบ้านด้วยปะ
เนาะ ทางทางจะอีกยาวเลย
โอเคเรียบร้อยแล้วก็จะปลูกไม้ไผ่นะคะเป็นหน่อไม้เนาะ
อือหือ
ยาวๆไปแบบนี้เลย
นี่เป็นไร่เลยนะเนี่ย
เวลาทุบแล้วมันก็ปอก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 
<laughs> เฮ้ยลองคิดดูดิของมันจะร่วงมาเยอะแค่ไหนอะ
ของเข้ามาแบบว่าร่วงกราวเลย
โอ้เสียดายนะเราเหล็กน้อยเนี่ยไม่งั้นทำ hopper นะโอ้ยมันเลย
เฮ้ยนั่นคุณชาวบ้านจมูกโตนี่นะทำไมใส่เสื้อสีแดงและสก๊อตล่ะ
เฮ้ยปลาแปลกจุงเลยหล่อเนี่ย
เฮ้ยลุงข้างบ้านพี่เคนเปล่าอ่ะ <laughs> อุ๊ยคุณลุงคุณลุงมาจากไหนเนี่ยเฮ้ยเขาเป็นญาติกับพี่เคนหรือเปล่าอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่แล้วพี่เคนหล่อกว่านี้ตั้งเยอะ
รู้สึกว่าเขาจะอยู่แบบอโลนเดียวดายมานานแล้วเนาะให้เขาอยู่กับพวกเราดีกว่าเนาะ
เขาจะอยากกลับบ้านก็ได้นะ
<laughs> เขากลับไม่ถูกหรอกโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะต่อบล็อกนะคะนี่เลยไปที่หมู่บ้านค่ะ
ไป ต่อบล็อกไปบ้านเขาดีกว่า ในเมื่อเขาไม่อยู่บ้านเราก็ไปโด้ของบ้านเขาเลย
เอ้ยแต่ว่ามันทุบไม่ได้พี่เคนทุบมันของมันก็เปลี่ยนอยู่ดีนั่นแหละ
เออจริงด้วยดิ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไปดูก่อนเผื่อจะมีของอยู่ในกล่องนะ
ดูดิเดี๋ยวพี่เคนตัดต้นไม้รอนะ
โอเคเดี๋ยวฝากพี่เคนเคลียร์ต้นไม้ก่อนนะ
โอ้โหถ้าทางจะตัดเยอะเลยเนี่ยโอ้โหงานช้างเลยไหมล่ะ
ตอนนี้ไม่รู้ว่าบล็อกไม้จะพอหรือเปล่านะค่อยๆต่อไปก่อนนะ
ไปเลยอ้อมตายแล้วบอกด้วยนะ
ยังไม่ถึงสักทีเนี่ยฝนก็ตกเนี่ยเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกลับมาก่อน
นี่อ้อมดูนี่พี่เคนได้บล็อก netherite ด้วยล่ะอุ้ยมาเป็นบล็อกเลย
โอ้ จริงดิพี่เคน
แต่เดี๋ยวก่อนนะยังโยนให้ไม่ได้นะเดี๋ยวหาย เดี๋ยวไปเอาที่บ้านแล้วกันนะ
ไม่เป็นไรเราเอามาแตกย่อยเป็นแท่งได้โอ้ได้ตั้งเก้าแท่งเลยนะพี่เคน
ไปกลับบ้านนอนกันดีกว่าโอ้ยฝันดีแล้ววันนี้
โอ้ แร่ netherite นี้ก็หายากด้วยนะ
บอกแล้วว่าหัวเราะทีหลังอะดังกว่า
อ๋อหอ
อ้อมได้ไปชิ้นๆนะพี่เคนมาเป็นบล็อกเลย
หัวเราะทีหลังก็ดังกว่าดิเพราะอีกคนยังไม่ได้ขำเลยอะ
ปรากฏว่าพี่เคนน่ะเผลอเอาบล็อกนี้ไปวางไว้กับพื้นแล้วก็ทุบมันก็เลยเป็นอย่างอื่นไป
<laughs> หัวเราะแบบภาษาต่างดาว <laughs> อ้าวแมวเขา
อ้าวไปซะแล้ว
พี่เคนเตะแมวเขาตกเกาะ
ซะงั้นนะ <laughs> ไม่ใช่ความผิดพี่เคนนะ <laughs> โอ้ไม่
<laughs> พี่เคนใจลอย <laughs> โอเคค่ะ แล้วก็จะเอา block of netherite นะคะ ที่เราแบบว่า random สุ่มได้มาเนาะ เรามันจะมาแตกเป็นแท่งกันดีกว่านะคะ เอาล่ะไม่ไง ได้มาตั้งเก้าแท่งแล้ว เก็บไว้ก่อนเนาะ
โอ้โหทำได้เก้าชิ้นเลยนะเนี่ย
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
โอ้สุดยอด
โอเคพี่เคน เก็บไว้ยิ่งชีพเลยนะ โอเคค่ะมาตอกไม้ไผ่เพิ่มดีกว่าเนาะ
อ่าตอนนี้ของเราก็เริ่มโตแล้วเนาะ
ไม้ไผ่ของเรานะคะ เริ่มโตแล้วแหละ
โอเคเลยยาวๆไป
น้ำตาเกตก็มาเนี่ย <laughs> แต่ว่ายังได้น้อยอยู่เนาะ
<laughs>
ของจากใน Nether ก็จะ drop น้อยนิดนึงนะคะ
เดี๋ยวพี่เคนถอนต้นไม้ให้ต่อนะน่าจะอีกนานเลยเนี่ยกว่าจะเสร็จนะ
เอาเลยพี่เคน เอาที่สบายใจเลย โอเค จะค่อยต่อนะคะ มาที่บ้านหลังนี้
ถึงยังอ่ะ
มีอะไรให้ loot บ้างเนี่ยไหนดูดิ เออเฮ้ยไม่มีอะไรเลยอ่ะพี่เคน มันมีแต่เตียงอ่ะ
ฮะ จริงดิโอ้ไม่
อืม เออเฮ้อกล่องก็ว่างเปล่า เฮ้ยงั้นเราไม่เอาไปดีปะอืม ถ้ามันทุบของมันก็จะเปลี่ยนไปอ่ะ
เฮ้ยไม่แน่นะอ้อมที่หมู่บ้านอันใหญ่อะอาจจะมีของดีๆก็ได้นะ
อ๋อ เฮ้ย อันก็ต้องไป เราต้องตามไปดู
Two hours later.
เดี๋ยวเอาบล็อกก่อนเอาบล็อกก่อน
โอ้โห โอ้มันเยอะมากเลยอ่ะพี่เคน
ทุบไม้ไผ่ได้ของเลยเนี่ยสุดยอดนี่ต้องไปเปลี่ยนชื่อคลิปซะแล้ว
อืม แต่ว่าคุ้มนะ คุ้มกว่าทุบบล็อกอีกอ่ะ
<laughs> นะ
อืม โอเค แป๊บนึงนะ ต้องต่อบล็อกเพิ่ม บางอันก็ไม่เอาก็ทิ้งไปดีกว่าเนาะ
เอาเลยตอกเยอะๆเลย
โอเค อีกรอบนึงไหนดิ ได้ของดีป่ะเนี่ย
เฮ้ยได้อะไรมั่งอ่ะ
เอ้ย ได้น้ำผึ้ง <laughs> ยังไม่ได้ผึ้งเลยอ่ะ แต่รู้สึกว่าจะได้ไข่เต่ามาด้วยนะคะ อ๋อ ยังอีกยาวไกล หนทางอีกยาวไกล เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เราได้หมวกของ Netherite มาอีกแล้ว
ฮะอย่างงี้ก็เป็นของพี่เคดิอ้อมมีแล้วอ่ะ
เอ้ย ได้เลยได้เลย เดี๋ยวเขาให้พี่เคเลยนะ
ว้าวขอบคุณนะอย่าโยนนะอย่าหาย
<laughs> ไม่โยนไม่โยน เดี๋ยวใส่กล่องไว้ให้ โอเค ดีกว่าใส่หมวกเต่าหลายเท่าเลยเนี่ยอ่ะมีของมาฝาก
เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่หมวกเอ้ยไอ้นี่มันหัว skeleton ไม่เอา
<laughs> ก็มา random drop ได้มา
อ่า
เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะ ขอทุบของเพิ่มหน่อยเผื่อว่าจะได้ของดีนะ ได้พงได้เพชรอย่างเงี้ย ยังไม่ได้เพชรเลยอ่ะพี่เคนรู้สึกว่าจะได้เพชรไปนิดเดียวเองเนาะ
เฮ้ยไม่ต้องสนแล้วพงเพชรน่ะไม่เอาแล้วเอาของดีกว่า
เอ้ย ก็เผื่อมันสุ่มได้บล็อกเพชรเยอะๆไง เฮ้ยเดี๋ยวก่อน อีกแล้วพี่เคน ได้พลั่ว netherite มาแล้ว
หาที่ชาวเวลแล้วเหรอโอ้สุดยอด
ใช่แล้ว
อุ้ยจะครบแล้วดิเนี่ยขาดอะไรบ้างอะขาดขวานเหรอ
ขัดเสื้อกล่องไง
โอเคเลย
เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเนาะ โอเค เริ่มละเริ่มละ เริ่มดีละเริ่มดีละ
ของเริ่มฟูแล้วเริ่มไม่รู้ไปทำอะไรเนี่ย <laughs> ของเยอะเกิน
เอ้ย อย่างน้อยมันต้องใช้อ่ะ แต่ว่าเรายังขาดแคลนเหล็กอยู่เลยอ่ะ ไม่ค่อย drop เหล็กเลยเนาะ โอเคไม่เป็นไร เรายังพอมีบล็อกต่อไปได้ค่ะ กันนะ ที เอ็น ที เหรอ
ฮะเดี๋ยวกันนะอ้าวเอา ที เอ็น ที ไปวางทำไม
ต่อไปก่อน ต่อไปก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เคนต้องแก้แค้นเรื่องเมื่อวานเดี๋ยวเอาปุ่มไปติดก่อน พออ้อมจะเดินผ่านก็กดเลย
เอ้ยพี่เคน เอ้ย เกมจบคนไม่จบ
ใช่แล้วเกมแพ้คนไม่แพ้รู้จักเปล่าไปดูซิบ้านนู้นมีอะไรอ่ะถึงยังอ่ะ
หมู่บ้านใหญ่อะเหรอ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง มาถึงแล้ว
หาจริงดิกำลังตามมาละรอแป๊บ
มาเร็วเร็ว
อ่ะอ่ะอ่ะทำไมทางมันคดเคี้ยวอย่างเงี้ยโอ
เดินดีๆนะ ระวังร่วงลง้ไป
ยใครวางทางเนี่ย
<laughs> ก็บล็อกมันมีแค่นี้แหละ
<laughs> ทางละลายตาเชียมีอะไรบ้างอ่ะ
แบบพอเพียงไง
โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะอันนี้ก็พอเพียงไม่มีอะไรเลย เอ้ยบ้านใครเนี่ย
เอา เขาไว้ให้เราเลือกไงว่าเราอยากอยู่เกาะไหนใช่ปะ
โอ้ไม่
<laughs>
ไม่แน่นะสองหลังนู้นอาจจะมีของดีก็ได้เนาะ
นั่นน่ะดิไว้วันหลังค่อยไปปะ
คราวหน้าเนาะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันมีเกาะ Nether ให้เราไปนะพี่เคน
อ่าถ้าอย่างนั้นคราวหน้าก็แล้วกันเนาะ
ก็โอเคค่ะวันนี้นะคะ เราก็ฟาร์มของมาได้หน่อยหนึ่งแล้วเนาะ
ไม่น้อยแล้วอันนี้เขาเรียกเป็นโกดังแล้ว
ก็โอเคค่ะ วันนี้นะคะ เราขอเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดทุบของสุ่ม random บนเกาะลอยฟ้าไว้แค่นี้ก่อนเนาะ ถ้าเกิดใครชอบคลิป Survival บนเกาะลอยฟ้าแล้วก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปนะ
แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนแล้วจ้ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย